อัสสลามุอะลัยกุมครับ สวัสดีวันอังคารนะครับที่ ห้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะนี้ก็เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ สิบเอ็ดนาทีตะกี้ดูสดๆเลย ก็ อากาศวันนี้ก็ไม่ร้อนจนเกินไป ไม่เย็นจนเกินไป แต่ผมว่าเดี๋ยวฝนก็จะมาอีกแล้ว มืดตื้อๆนะครับ ก็ ก็ช่วงหน้าฝนนะครับ พายุก็เข้ามรสุมก็เข้านะครับ วันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมานำเสนอมากมายครับ จะมาเอาปุ๋ยมาขาย ปุ๋ยมาขาย ปุ๋ยที่ทำทำไว้อะครับ ปุ๋ยขี้ไก่เพชรดาเลยจะมาขายเดี๋ยว อ๋อน้ำมันเหลืองแม่อ้อยเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วลูกค้าสั่งได้เลยนะครับ สั่งได้เลย แต่ผมก็ ยังยังใช้ของเก่าอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ไปเอามาก่อน ได้แล้ว <laughs> อันนี้เป็นขวดที่ผมใช้นะ ขวดที่ผมใช้ ก็ทาถูนวดทุกวันนะครับ ก็หมดแล้วทยอยหมดก็คือเนี่ยขวดสุดท้ายที่มีละ นะครับ แต่ของแม่อ้อยอ่ะเสร็จแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ได้ไปไปเอามาที่บ้านนะครับ ยังไม่ได้ไปเอามาที่นี่ อยู่ที่บ้าน ก็น้ำมันเหลืองแม่อ้อยครับสรรพคุณดีๆ ราคาโดนๆขวดละร้อยเดียวครับ ไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับ ซื้อสิบขวด นั่งให้มันเรียบร้อยหน่อยวันนี้ วันนี้ปวดหลังวันนี้ยก ของหนักเยอะ ครับก็ซื้อสิบขวดแถมให้สองขวดเลยนะครับ ซื้อสิบขวดแถมให้สองขวดเนี่ยขวดละร้อยไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับ ก็เด็กใช้ได้ผู้ใหญ่ใช้ดีครับเอ่อเป็น น้ำมันที่เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ไม่มีเดี๋ยวผมไปเบาเพลงก่อนดีกว่า <laughs> เพราะวันนี้วันนี้นั่งใกล้ลำโพง นะครับนั่งใกล้ลำโพงก็ก็เนี่ยครับพอพอมาที่ร้านก็จะเปิดเปิดเพลง เพื่อให้มันแบบ ละมุน นะครับเพราะว่าจะทำต้นไม้วันนี้จะทำไม้ตอลีลาสักสองสามต้น นะครับเพราะว่ารื้อต้นไม้มาจากบ้านแล้วก็มีอีกต้นหนึ่งตะกี้มาถึงนี่ก็เพิ่งจะนึกได้ลืม ต้นพระเอกเลยแหละก็คือใครมาขอซื้อหลายคนก็ไม่ขายก็ขอทำขึ้นเพราะว่าตั้งใจทำมาสามเข้าปีที่สามแล้วครับต้นนี้นะครับฝังมาสามปี ครับเพื่อให้มันได้ทรงเหมือนมังกรเหินหาวอย่างที่เราต้องการแต่ยังไม่รู้ว่าในดินจะออกมาแค่เป็นจินตนาการของผมว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ก็ ตั้งรากไว้มีขามีเล็บมีอะไรด้วยทำไว้เรียบร้อยเลย ก็ว่าจะเอามาขึ้นวันนี้แบบลืมพอมาถึงนี่ถือกระถางถือแต่กระถางมาแต่ตัว ตัวมังกรผมไม่ได้เอามาก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวทำไอ้ที่มีก่อน ก็น้ำมันเหลืองแม่อ้อยครับขวดละร้อยไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับซื้อสิบขวดแถมสองขวดนะครับเป็นสมุนไพรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารเคมีที่เป็นอันตรายต่อร่างกายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ตัวเนื้อน้ำมันนี่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้นำเสนออย่างนี้มาหลายเดือนแล้วนะเพราะว่าไปซื้อของไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโควิดนี่ตัวเนื้อน้ำมันอย่างนี้นะครับเหนียวเหนียวนะครับเนี่ยเหนียว หอม หอมมาก ใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกแมลงสัตว์กัดต่อยแพ้พืชลมพิษนะครับก็ ผื่นคัน นะครับแก้เหงือกบวมรำมะนาดได้ดีนะครับเอาไปทาเลยทาแล้วมันจะเย็นพรุ่งนี้เช้ามันจะหายเลยแต่มันจะเฟื่อนๆหน่อยนะ อ่าแล้วก็ สิ่งใหม่ที่ผมทดลองแล้วก็คือว่า ใครมีกลิ่นตัวกลิ่นเต่านะครับใครมีกลิ่นตัวกลิ่นเต่า เหม็นเปรี้ยวกลิ่นสาบ เนี่ยทาอย่างเงี้ยกลิ่นจะไม่มีเลย ทั้งวันอ่ะคุณจะผมทำงานมีเหงื่อเนี่ยไปไหนไปไปร้านไปอะไรก็ไม่มั่นใจหรอกไปห้างไปอะไรไปตามสถานที่ที่เป็นมีคนอยู่เยอะๆก็จะไม่มั่นใจหรอกตัวมันจะเหม็นเหม็นสาบใช่ไหมเพราะว่ามันมันมันอยู่กับกับแดด เนี่ยครับ แล้ววันนั้นโคโลนมันหมด ไม่มีอะไรในรถไม่มีน้ำหอมไม่มีอะไรก็เนี่ยน้ำมันเหลืองแม่อ้อยทาลงไป มันก็เย็นๆก็แปลกๆเย็นๆดีอะไรดีแต่ว่าพอพอเดินพอเดินเอ๊ะ กลิ่นตัวมันหายทันทีเลยไอ้เหม็นเหม็นสาบอ่ะไม่มีเลยนะครับใช้ดีเป็นน้ำมันสารพัดประโยชน์จริงๆนะครับไม่ใช่แบบไม่ใช่แบบประโยชน์แค่บรรเทาอาการถู อะไร ปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกนะครับอันเนี้ยมันโคตรโคตรของสารพัดประโยชน์เลยผมใช้ทั้งตัวผมเลยนะปวดฟันทานี่ก็มีอีกแล้วข้างนี้เดี๋ยวว่าต้องไปหาหมอไปไปไม่ไปอุดก็ไปถอนตรงนี้ ก็เนี่ยครับพอมันพอมันเหงือกบวมมันจะไอ้นี่ทรมานใช่ไหมเนี่ยทา แต้มแต้มแต้มดีขึ้นดีขึ้นมันเย็นแล้วมันก็บวมมันจะลดลงไป นะครับว่าปวดเมื่อยเนี่ยตามแขนตามข้อผมปวดนี่ผมต้องทาก่อนทำงานทุกวันทาก่อนนอนทาเช้า นะครับ แล้วก็กลางวันเนี้ยก็ทามีกลิ่นตัวอะไรทาเลยนะครับแล้วมันเย็นไม่ร้อนมันเป็นมันเป็นน้ำมันสกัดเย็นอ่ะมันเป็นเย็นเป็นยาเย็นพูดง่ายๆนะครับสรรพคุณนี่ล้นล้นเหลือเลยล้นเหลือประมาณการเลยนะครับสรรพคุณเยอะมากไอ้นี่นี่นี่ไม่ได้อ่านตามตรงนี้เลยนะคือ จะบอกไม่อ่านเลยก็ไม่ได้มันก็อ่านแล้วมีบ้างแต่ส่วนใหญ่ที่ผมยอมรับคือผมใช้เองแล้วมันได้ผลนะครับก็เลยมานำเสนอแต่ถ้ามีแบบเนี่ยสรรพคุณเพียบเลยแต่ว่าเราใช้แล้วเอ๊ะไม่เจออะไรเลยถึงจะเป็นแม่อ้อยผมก็ไม่ไม่โฆษณาให้เพราะว่าเพราะว่ามันมันใช้มันใช้ไม่ครอบคลุมอย่างที่ผมต้องการอันนี้คือตั้งแต่หัวยันเท้าเลยนะครับ อ่า มีกลิ่นเท้าเนี่ยใส่ใครใส่รองเท้าบูทรองเท้าโอ๊บอ่ะ อ่าแล้วมันจะมีเหม็นๆน่ะเนี่ย แต้มทาไม่มีกลิ่นหายหอมด้วยเย็นด้วย ใช้เลยนะครับขวดละร้อยนะครับก็ ท่านใดที่ที่สั่งจองไว้อะครับว่าได้แล้วน้ำมันเหลืองได้แล้วก็ช่วยบอกทีก็บอกผ่านสื่อไปเลยนะครับเนี่ย น้ำมันเหลืองแม่อ้อยสรรพคุณดีๆราคาโดนๆครับมาแล้วมาแล้วทำเรียบร้อยแล้วครับเสร็จมา สองสาม วันแล้วนะครับก็ลงขายไปทีแล้วแหละแต่ก็ยังไม่มีใครสั่งมา ก็ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับสั่งได้เลยนะครับของคุณป้าสมิธก็จะรับก็ ทักมาเลยนะครับทักมาในไลน์เลยแล้วก็ของคุณพี่อะไรที่อยู่ตรง ไอ้อะไรพระสมุทรเจดีย์ก็ถ้าถ้าถ้าจะรับก็ ทักทักทายมาเลยนะครับเดี๋ยวจะไปเอามาให้นะครับอยู่ที่บ้านอยู่ที่บ้าน นะครับโอ้ยเนี่ยมันเย็นเนี่ยทาทาแล้วมันก็จะอย่างเงี้ย ครับก็ขวดละร้อยไม่มีค่าจัดส่งทางพัสดุไปรษณีย์นะครับก็ซื้อสิบขวดแถมสองขวดของเขาดีจริง อ่ะเอาของผมมั่ง ปุ๋ยปุ๋ยที่ผมผสมเองปุ๋ยบางโตปุ๋ยบางโตที่บางโตผสมเองนะครับ เป็น จะบอกว่าสูตรอะไรเดียมันไม่มีสูตรอ่ะ มันมีปุ๋ยชีวภาพด้วย มียูเรียด้วยมีปุ๋ยเร่งโขดด้วยมีปุ๋ยเร่งดอกด้วยอยู่ในอัตราส่วนที่เหมาะสม ก็ให้กับไม้ไม้ต้นไม้ทุกชนิดเลยดีกว่าไม่ใช่เฉพาะชวนชมนะครับให้ได้กับต้นไม้ทุกชนิดแต่ที่ผมเน้นกับชวนชมคือมันตัวเนี้ยมันจะทำโขดมันจะทำโขดด้วยนะครับแล้วก็มีปุ๋ยชีวภาพด้วยนะครับเนี่ยนะครับก็พูดง่ายๆคือมีมีอินทรีย์สารครบครบแหละนะครับถุงละห้าสิบ นะครับขอค่าจัดส่งก็ถุงละยี่สิบนะครับขอค่าส่ง นะครับถุงละยี่สิบนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาก็ โตก็ทำเต็มที่เนี่ยดูดิ จะมียูเรียมีอะไรด้วยไม่ใช่ว่าเป็นปุ๋ยเชิงเดี่ยวไม่ใช่ว่าเป็นเอาปุ๋ยจากเคมีมีมีปุ๋ยเคมีด้วยมีปุ๋ยชีวภาพด้วยมีปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะครับอยู่ในนี้นะครับก็ ลองผิดลองถูกมาหลายปีอ่ะจนได้แบบเนี้ยนะครับก็ขวดละห้าสิบอ่าโลละห้าสิบโลนึงห้าสิบบาทครับขอค่าส่งก็โลละยี่สิบอ่ะ ใครต้องการให้ดอกไม้ของท่านชวนชมของท่านไม้ดอกของท่านงาม ช่องงามถุงแดงครับของเกษตรรุ่งเรือง นะครับ ของเขานี่อืม ดีอ่ะ ผมไม่พูดอะไรมากเลยดีดีจริงด้วยก็มียี่ห้อหนึ่งก็ Golden Flower Golden Flower นี่คือผมจะไม่ค่อยได้เอามาขายเท่าไหร่จะเอามาใช้เองเพราะว่า Golden Flower ต้นทุนมันสูง ถุงหนึ่งต้นทุนก็สี่สิบห้าบาทแล้วอันนี้ สี่สิบบาทผมก็ยังได้สิบบาท Golden Flower นี่สี่สิบห้าบาทแล้วนะครับต้นทุนถ้าใครจะเอาแบบฉันจะเอา Golden Flower เพราะ Golden Flower ฉันชินมากกว่าผมก็ขอถุงละหกสิบ นะครับค่าส่งก็ถุงละยี่สิบถุงละโลนะครับแต่เป็นช่องามช่องามก็ดีผมก็ใช้ช่องามคลุกกระดินผสมเครื่องปลูก นะครับเนี่ย ดีมากเลยถุงละห้าสิบขอค่าส่งก็ถุงละยี่สิบ ของเกษตรรุ่งเรืองเป็นปุ๋ยชีวภาพนะครับ อ่ะใครต้องการให้ชวนชมไม้ดอกไม้ประดับของท่านดอกมาโหดๆมาสะใจมาได้ดั่งใจหวัง นะครับทวินเฟอร์ตี้กระปุกแดง สิบนะครับห้าสิบสอง สิบเจ็ดแรงโคตรๆปุ๋ยเคมีชนิดเกล็ดผสมน้ำนะครับ ก็ใช้ตามปริมาณนี้ ที่อยู่ข้างขวดเนี่ยไปอ่านเอาเลย นะครับ อย่าใช้ overdose นะครับต้นไม้นี่ยอดเสียยอดเน่าพังหมดเลยนะครับไหม้เลยนะครับเพราะมันเป็นปุ๋ยที่แรงเป็นแม่ปุ๋ย ก็กระปุกหนึ่งห้าสิบบาทขอค่าส่งก็กระปุกละยี่สิบบาทนะครับเนี่ย ของเขาแรงจริงของเขาดีจริงแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่ได้ใช้แล้วนะเพราะว่ามันมีนกมีแมลงมากินมากิน อะไรมันเป็นผมกำลังทำระบบนิเวศห่วงโซ่อาหารอยู่ก็เลิกใช้ปุ๋ยเคมีทุกชนิดเพื่อว่า save เพราะว่าตอนนี้เริ่มมีแมลงปอแมลงเต่าทอง มีแมลงเล็กๆมีนกที่ปากเป็นจังหอยจังหอย ผมก็เลยเลิกใช้ตัวนี้นะครับแต่ใครที่แบบต้องการให้ดอกมาได้ดั่งใจนึกเลยได้ดั่งได้ดั่งที่ต้องการได้ดั่งที่แบบเห็นในรูป แบบโอ้ต้นชวนชมหรือต้นไม้ดอกดอกมาขนาดนี้นี่ ตัวนี้นี่ปุ๋ยในตำนานเลยนะ ผมการันตีความดกของดอก เป็นปุ๋ยเคมีหัวหัวเขาเรียกหัวหัวเลยอะกะทิมันเลยอะคือแม่ปุ๋ยเลยนะครับก็กระปุกละห้าสิบขอค่าส่งกระปุกละยี่สิบครับ แล้วก็สิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอที่สุด ไม่ใช่ยกยอปอปั้นพี่ผมเองนะไม่ใช่ยกยอปอปั้นพี่แหลมนะครับ ของเขาดีจริงๆผมใช้นี่ต้นไม้ผมรากไม่ค่อยเน่าด้วยนะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อ่าเป็นปุ๋ยขี้ไก่มูลขี้ไก่อัดเม็ดของเพชรลดานะครับ ก็ถุงหนึ่งสองโลนะครับซื้อถุงเดียวก็หกสิบบาท ขอค่าส่งก็ถุงละสามสิบเพราะมันสองโลเนาะ ถ้าซื้อห้าถุงก็คิดถุงละห้าสิบก็เท่ากับสองร้อยห้าสิบก็ขอค่าส่ง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อหนึ่งชุดห้าถุงนะครับ คุณภาพดีดีมากดีเกินตัวนะครับ ดีเกินตัวแล้วก็ ให้ปริมาณให้ฮิวมัสให้อะไรที่ดีอ่ะ ไม้ <coughs> ไม้นี่สมบูรณ์ดอกดีต้นดีให้ดอกด้วยต้นดีกิ่งก้านใบดีดอกนี่หนาไอ้ใบนี่หนาเงาเลย ครับเป็นปุ๋ยที่แบบไปคัดไปคัดมันเขาไปหาขี้ไก่จากโรงงานไหนมา <laughs> ผมก็โอ้พี่แหลมคือเขา เขาเป็นคนคัดสรรผลงานไม่ว่าทำกระถางไม่ว่าอะไรไม่งั้นเขาไม่ได้รับความไว้วางใจจากสวนนงนุช ให้ดูแลเรื่องกระถางปลูกต้นไม้สวนนงนุชทั้งหมดนี้ของพี่แหลมทั้งนั้นเลยนะแล้วก็ปุ๋ยปุ๋ยขี้ไก่ของพี่แหลมนะสวนนงนุชที่ไม้สวยนี่คือตัวนี้นะตัวนี้ของพี่แหลมโดยตรง นะครับก็ก็ ก็พี่แหลมเขาจัดว่าเป็น ยืนแถวหน้าของไม้ดอกไม้ประดับ ของชมรมบอนไซแห่งประเทศไทยก็พี่แหลมนะครับก็ ก็เอาดีทางด้านนี้ชอบไม่ใช่คน ทำมาหาไม่ใช่คนหาเช้ากินค่ำนะครับพี่แหลมเนี่ยหาเช้า หาเช้านี่กินได้เป็นปีเลยนะครับหาเช้าเดียวนี่กินได้เป็นปีเลยแต่เขาก็ใครใครที่ไปเห็นพี่แหลมนะถ้าหากไม่บอกว่านี่คือพี่แหลมดอนตูมคนทำกระถางบอนไซคนระดับแบบเก่งๆจะไม่รู้เลยนึกว่าคนงานก็ใส่เสื้อผ้าอย่างเงี้ยผมว่าจะแต่งตัวดีกว่าเขาด้วยมั้งเขาจะแบบเสื้อ เสื้อสีดำขาดๆแล้วก็กางเกงหม้อห้อมขาก๊วยอะไรของเขาแล้วก็รองเท้าบูท แล้วก็เนี่ยครับเนื้อตัวนะฮะตามธรรมดาของของคนทำกระถางอ่ะก็จะเป็นเหมือนอย่างนั้นอ่ะ ครับแต่ว่าได้คุยได้อะไรแล้วองค์ความรู้ภูมิปัญญาเยอะมาก แล้วก็มีความสามารถเยอะนะครับก็ เรื่องต้นไม้เรื่องบอนไซเรื่องอะไรนี่ต้องยกให้เขา นะครับก็ ฝากไว้ด้วยครับปุ๋ยขี้ไก่เพชรลดานะครับถุงเดียวหกสิบขอค่าส่งถุงละสามสิบ สองโลนะครับ เอ่อซื้อห้าถุงก็คิดถุงละห้าสิบก็สองร้อยห้าสิบขอค่าส่งก็ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ของเขาดีจริงของเขาดีจริงใครเอาไปลองใช้แล้วจะรู้ แล้วก็วันเนี้ย มีของเก็บสะสมของผม มาเป็นกะลาตาเดียวนะครับเป็นกะลาตาเดียว วันนี้คือตั้งใจเอามาเลยเพราะว่าเต็มเต็มละเต็มที่บ้านที่ตู้ที่บ้านนะครับก็มีอีกเพราะว่าน้องชายขายมะพร้าวนะครับก็ต้องมาเอาซื้อมะพร้าวลูกมากระเทาะมันก็จะเจอแต่ก่อนเขาก็จะกระเทาะกระเทาะทิ้งกระเทาะขว้างอ่ะแต่ผมผมมองว่าของบางอย่างมันหายากผมก็เลยเก็บไว้ วันนี้เอามานำเสนอห้าใบนะครับแต่ใบที่สี่มันแตก มันก็จะมี แตกไอตัวอะไรนะแมงแมงอะไรที่อยู่ในแมลง อะไรอะกิ่งเงินอะตัวกริ่งอะแมลงกริ่งกริ่งเขาเรียกอะไรกริ่งเงินกริ่งทองนะใครที่มีความเชื่อเรื่องนี้เขาก็จะเอาข้าวตอกดอกไม้ไปให้เขากินเพราะว่าจะจะสร้างความร่ำรวยอะไรก็ตามภาษาความเชื่อเนี่ยครับก็เป็นตาลาตาเดียวไอ้นี้ตรงปากมันนะผมปิดไว้เพราะว่าไม่ปิดเนี่ยน้ำอ่ะมันจะออกมาแล้วก็ พอน้ำมันออกมาแล้วเดี๋ยวกะลามันร้าวมันจะขาดความชื้นแล้วมันก็จะมีแมงกริ่งออกมาด้วยนะครับแมงกริ่งนี่มันอยู่ในเนี้ยอยู่ในกะลานี่ทุกใบเลยนะผมก็ไม่รู้มันเข้าไปอยู่ตอนไหนอ่ะพอพอมันมีน้ำมันมะพร้าวออกมาถ้าตรงไหนมันเป็นรูซึมออกมามีน้ำมันมะพร้าวอยู่ๆเดี๋ยวจะมีแมงกริ่งออกมา ใครที่เคยเห็นแมงกริ่งแล้วก็จะเห็นเนาะบางคนเขาจะเอาไปไว้ในในที่แบบเอากะลาไปไว้ในตู้คล้ายๆตู้ปลาแล้วก็เอากะลาวางแล้วจะมีแมงกริ่งออกมา เขาก็ว่ามันดีอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่มีความเชื่อเรื่องนี้หรอกแต่ผมว่ามันสวยมันเป็นของหายากมันกะลาตาเดียวอย่างนี้ เห็นปะเห็นตามีตาเดียวไหมปกติมันจะมีสองตาใช่ไหมกะลามันจะมีสองตาหนึ่งสองแล้วก็มีปากหนึ่งใช่ไหม ครับแต่อันนี้มันจะมีตาเดียวอย่างนี้ แล้วก็มีปากปากนี่ตรงเนี้ยผมปิดไว้นะเพราะว่ามันมันมีน้ำมันเยิ้มออกมาแล้วก็มันมีแมงกริ่งออกมาผมก็เลยปิดอ่าปิดก็จะให้ดูดูดูฮารุฮาราหน่อยก็เอาทองคำเปลวมาปิดซะหน่อยอ่าก็จะได้รู้ว่าอ๋ออันนี้มันฮารุฮารานะเป็นของของที่แบบผมทำเก็บไว้นะครับก็เนี่ยสวยๆนี่ ต้นอ่าใบที่หนึ่งนะครับอันนี้ใบที่หนึ่ง เนี่ยผมทำเก็บไว้อย่างเงี้ย ก็ตอนแรกก็เคยเอาออกมาขายแล้วแหละแล้วก็ ไม่ได้ขายละเพราะว่าน้องบอกเก็บไว้ดูดีกว่าแต่ผมว่ามันเยอะแยะมันเยอะมันมีที่บ้านอีกสิบกว่าใบแต่ยังยังไม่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 ได้ผิวแบบนี้ก็คือต้องตากแดดก่อนต้องตากแดดให้มันแห้งนะครับแล้วก็เอาอันนี้ปิดนะครับให้ความชื้นมันอยู่ข้างในให้น้ำมะพร้าวมันอยู่ข้างในแล้วก็ไม่ให้แมงกริ่งมันออกมาแล้วมันก็จะดำอย่างเงี้ย นะครับแล้วก็เอากระดาษทรายค่อยๆขัด ก็จะได้แบบนี้ ก็ขายใบละห้าร้อยใครใครใครที่จะเอาไปไปไปเชยชมต่อเอาไปเก็บสะสมเป็นของสะสมนะครับก็ใครที่มีความเชื่อเรื่องกระดากะลาตาเดียว นะครับก็เอาไปสะสมได้นะครับอันนี้ใบที่หนึ่ง ก็ขายใบละห้าร้อยขอค่าส่งก็ใบละห้าสิบนะครับ ตัวที่หนึ่งใบที่หนึ่ง ใบที่สองนี่ก็กลมหน่อยอันนี้ลายเยอะ นี่ลายเยอะ อุ้ย อ๋อพื้นเปื้อนนะครับอันนี้ลายเยอะ สวยใบที่สองเนี่ยครับก็กะลาตาเดียวกันเอาต้องให้ดูอย่างนี้นี่ นี่ตา นี่ตานี่ปาก ก็ปิดไว้ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันมะพร้าวมันออกมาเยอะแล้วกะลามันแตกเนี่ยอีกใบหนึ่งผมปิดแล้วมันมันยังมีรูอยู่น้ำมันมะพร้าวมันออกกะลาร้าวเลยนะครับแล้วก็ผมก็ว่าเอ๊ะทำไมในตู้ผมมีแมงกริ่งออกมาเต็มเลยเดินผมไปไล่ดูทีละใบอ๋อผมก็เจอใบเนี้ยร้าวนะครับแล้วก็ทำให้น้ำมันมะพร้าวมันออกมาก็ดีเหมือนกันนะครับทำให้ใบอื่นดำขลับไปหมดเลยผมก็เอ๊ะทำไมอยู่ๆกะลาดำขลับเพราะปกติมันจะแบบสีมันจะนวลๆนะครับผมก็เอ๊ะทำไมมันผมก็ไปดูเปิดตู้ดูอ้าว ร้าวใบหนึ่งนะครับน้ำมันมะพร้าวมันออกมาผมก็เลยอ้าวได้เวลาแล้วเปิดตู้แล้วก็เอามาขาย เอามาขายเอาของเก็บสะสมกะลาตาเดียว นะครับของเก็บสะสมของเก่าโบราณของ อ่า ของเพิ่มเติมความมีสง่าราศีให้กับท่าน นะครับบางโตนอกจากขายไม้มงคลแล้วก็เนี่ยบางโตมีของที่มันอย่างเงี้ย นะครับกะลาตาเดียวใบนี้ใบสวยใบที่สอง ใบที่สามอันนี้ก็อันนี้ดำปีเลยเนี่ยเนี่ยพอพอน้ำมันจะซึมมันจะมีรอยนิดๆอย่างเงี้ย เนี่ยต้องรีบปิดเลยต้องรีบปิดพอน้ำมันมันซึมออกเนี่ยเห็นไหมมันจะเงาอันนี้คือไม่ไม่ไม่ได้ว่าเอาอะไรทานั่นคือน้ำมันมะพร้าวในตัวของเขานะออกมาเนี่ย จะดำอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ก็มีรอยหน่อยๆแหละ นะครับใครที่เอาไปก็รบกวนเอาเนี่ยเนี่ยมันจะมีรอยหน่อยๆเนี่ยมันร้อนมันร้อนมากไม่ได้ในตู้ผมมันดันร้อน ลืมแง้มไว้มันก็แบบ กะลาใบไหนที่มันบาง ผมก็ มันก็มีมันก็มีรอยนะครับเนี่ยโอ้อันนี้สวยมากอันนี้กลมใบที่สาม กะลาตาเดียวนะ แต่อันนี้น้ำมันมะพร้าวยังออกได้ไม่เยอะมันร้าวนิดเดียวร้าวนิดเดียวเป็นรอยนะครับใครที่เอาไปก็เอาเอาอะไรนะเอาก็เทปแปะหน่อยก็ได้หรือว่าเอาผ้าปิดไว้นะครับเนี่ยมันจะมีรอยน้ำมันเห็นป่ะซึมออกมา เนี่ยมันก็จะดำขลับอย่างนี้นะ แล้วหอมนะ หอมน้ำมันมะพร้าวอ่ะ กลิ่นจะน้ำมันมะพร้าวมันจะกลิ่นชื้นๆใช่ไหม เนี่ยมันจะมีกลิ่นน้ำมันมะพร้าว ใบที่สาม เงาสวย นี่ธรรมชาติล้วนๆเลยนะ กะลาตาเดียวใบที่สาม ใบที่สี่เนี่ยนี่นี่นี่มันจะเป็นรอยแตกอย่างนี้เนี่ยใครที่จะตัดไปทำปั้นเหน่งใครที่จะตัดไปทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยนะครับใครที่เอาเนี่ยมันเป็นตาเดียวนี่ใครที่จะตัดไปทำสร้อยไปทำอะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลยเนี่ย มันตาเดียวนี่ตาเดียวร้อยร้อยเลยเนี่ยมันแตกอย่างนี้อันนี้คือวางไว้ด้านในที่ชิดชิดหน้าต่างมันเลยไอร้อนมันเข้ามั้ง ก็แตกอย่างนี้ ก็ขายใบละห้าร้อยนะครับขอค่าส่งก็ใบละห้าสิบนะครับใบที่สี่นี่ผมขายขอขายสามร้อยแล้วกันมันแตก แต่มันจะมีแมงกริ่งออกมา นี่ขนาดปิดแล้วนะยังยังไม่ คือมันพอร้อนอ่ะมันก็ออกข้างเลยเพราะว่าเพราะว่าอากาศมันโฟลว์ออกทางนี้ไม่ได้มั้ยเพราะเราปิดใช่ไหมมันก็แตกออกข้าง ใครจะเอาไปทำอะไรต่อก็ได้เนี่ยต้นใบนี้นะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็ขอสามร้อยขอค่าส่งห้าสิบบาทต้นใบที่สี่ ใบที่ห้านี้ก็สวยเนียนดี นะครับเนี่ยที่มันเงาได้อันนี้ส่งจากไอ้ใบที่มันกะลามันร้าวเนี่ยแหละ น้ำ <laughs> มันออกมาตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย สีมันจะเป็นนวลๆอย่างนี้พอมันโอ้โหดำขลับเลยโดนแสงนั่งเงามากเลยนะครับเพราะว่าผมก็เอ๊ะมันทำไมมันเงาขึ้นเอ๊ะหรือว่ากะลาตาเดียวพอไว้นานๆจะดำมันจะเงาไม่ใช่ <laughs> น้ำมันมะพร้าวที่มันซึมออกมาจากไอ้ใบที่ร้าวเนี่ย นี่ มันต้องดูอย่างนี้ นะครับอันนี้ปิดไปละแมงกริ่งไม่ออกก็แมงกริ่งจะอยู่ข้างในนี้ นะครับพอจะให้มันออกมาก็เจาะรูนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็จะมีแมงกริ่งออกมาแล้วก็จะมีไอน้ำมันมะพร้าวออกมานะครับก็วางให้เรียบร้อยอย่าไปตากแดดนะครับก็จะมีแมงกริ่งออกมานะครับก็ เป็นแมงที่เป็นแมลงที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ ปีกมันเปลือกมันเงามากเลยถ้าโดนแสงไฟนี่จะเหมือนเพชรระยิบระยับระยิบระยับอยู่ในผมก็มองอยู่ในเอ๊ะมันออกมาได้ยังไงก็หาเมื่อเช้าก็เลยดูก็เลยรู้ว่าไอ้ใบที่สี่มันแตกมันร้าว มีแมงกริ่งออกมาอาก็บอกว่ามันมีแมงกริ่งออกมา ผมก็เลยแบบเอามาดูแล้วก็เลยอ่ะเอามาขายเลยเอาใส่ถุงมาขายเลยเนี่ยต้นนี่ใบที่ห้า สวย ก็ขายใบละห้าร้อยครับขอค่าส่งก็ใบละห้าสิบนะครับ ของเก็บสะสมของสะสมผมไม่มีความเชื่อเรื่องไอ้อะไรนะ ไอ้อยู่ยงคงกระพันไม่มีความเชื่อเรื่องค้าขายร่ำรวยไม่มีความเชื่อเรื่องแบบ อะไรคนที่มีกะลาตาเดียวก็จะแบบป้องกันเภทภัยภยันตรายผมมีพระเจ้าองค์เดียว ทุกอย่างผมขอพระเจ้าองค์เดียวเพราะฉะนั้นก็อันนี้ถือว่าเป็นของสะสมของผมที่ผม เอาออกนำเสนอท่านลูกค้าแล้วกันนะครับก็ ก็สวยดีอะผมชอบเก็บอะไรพวกเนี้ยมีมีอีกมีอีก พวก แหมเขี้ยวเคิลอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีแต่ว่าก็ก็เป็นของสะสมอะมันไม่ได้ว่ามีคุณค่ามันมีคุณค่าทางใจว่าเออเนี่ยมันของแปลกนะอะไรเงี้ยแล้วก็ ไม้เนี่ย อะไรนะ ผมมาจำชื่อไม้ไม่ค่อยได้นะครับแก้วหน้าม้าเอาอีกแล้วแก้วสารพัดนึกอะโลคาเซียนะครับเนี่ยก็มีนะครับสามต้นห้าร้อยส่งฟรีนะครับเจ็ดต้นเจ็ดต้นพันบาทส่งฟรีเหมือนกันไปทั้งกระถางนี้เลยนะ ไปทั้งกระถางนี้เลยนะใครที่ใครที่ชอบก็ไปทั้งกระถางเนี้ย เจ็ดต้นห้าร้อยเอ้ยเจ็ดต้นพันสามต้นห้าร้อยส่งฟรีนะครับ แล้วก็โกศลก็ยังมี มีสองสามชุดแหละนะครับเนี่ยสวยๆตอนนี้มันยิ่งเขียวยิ่งงามใหญ่เลยเพราะมันได้ฝนได้อะไรผมเอามาผมก็มาลดฮอร์โมนเร่งรากของบางโตเข้าไป นะครับแล้วก็กุหลาบอืมกุหลาบ เห็นยังกุหลาบ สวยอืม ดูในกล้องผมไม่ยกนี่สวยมากสวยมาก รุ่นนี้มันไม่มีหนามนะเนี่ย จริงๆกุหลาบต้องมีหนามแต่รุ่นนี้ไม่มีหนามอ่ะ สวยมากสีแดง แล้วก็ยางยางยางด่างนี่ยางอินเดียด่างของผมนี่มันจะมีรอยรอยแดดเผาไปนิดหน่อยนะครับเพราะผมพยายามปรับสภาพให้ต้นไม้ให้ให้ยางด่างตัวเนี้ยไปอยู่กับลูกค้าได้โดยที่ยังไงก็ได้อะคือลูกค้าไม่ต้องไปเลี้ยงแบบต้องยกมันหลบร่มพอไม่โดนแดดมากยางเนี่ยพอมันไม่โดนแดดไม่โดนแดดเลยเนี่ยมันก็จะทิ้งใบอีกใบมันก็จะต้นมันจะไม่โตมันก็จะไม่งามอ่ะต้องยกมาออกแดดอีกแล้วก็ต้องพอถึงเวลายกเข้าไปอีกพอแดดแรงก็ยกเข้าไปอีกผมก็ ให้มันอยู่อย่างนี้เลยคือแต่อยู่ในสแลนที่ปิดหกสิบนะก็คือแดดลำไร แต่ลำไรของผมมันก็แรงเนี่ยมันก็จะมีจุดเขาเรียกอะไรรอยแดดเผานิดนึงแดดเลียนิดนึงนะครับมันยางยางด่างอ่ะไม้ด่างมันจะมีรอยอยู่แล้วแหละถ้าเป็นที่ ยางเนี่ยมันจะมีรอยถ้ายางด่างจะยังไงก็มีรอยน้อยที่จะไม่มีรอยนอกจากว่า โอ้โหต้องประคบประหงมเป็นลูกเลยนะครับเพราะนั้นผมพยายามเลี้ยงต้นไม้ทุกอย่างให้มันแบบ อดทนอ่ะอดทนไม่งั้นมันมันโอ้ลูกค้าลูกค้าซื้อไปแล้วเป็นภาระอย่างเงี้ยก็ไม่เอานะครับไม่ใช่แค่จะลงใจอย่างเดียวเป็นภาระที่จะต้องมานั่งดูแลเช้าดูแลกลางวันดูแลเย็นก็ ไม่เอาอ่ะเพราะว่าผมผมก็คนเลี้ยงไม้คนหนึ่งอ่ะที่ไม่ชอบดูแลต้นไม้อะไรขนาดนั้น นะครับก็คือเราไปชื่นชมพอเราแล้วเราก็ดูแลบ้างเหมือนชวนชมเนี่ยผมก็ดูแลบ้างนะครับไม่ใช่ว่าเช้ากลางวันเย็นไม่ใช่บางวันนี่อย่างอากาศเงี้ยผมปล่อยเลย นะครับไม่รดน้ำไม่อะไรทั้งนั้นปล่อยบางทีถ้าอากาศร้อนๆก็น้องชายจะมารดน้ำเช้าทีนึงนะครับแต่ไม้พวกนี้นี่อากาศแรงๆไม่ได้นะต้องรดเช้าเย็นเลย นะครับ สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้แหละขายเครื่องเคียงวันนี้ขายเครื่องเคียง ไม้เหมาสี่ต้นพันค่าส่งร้อยหนึ่งก็ยังอยู่นะครับเอ่อวันสองวันนี้ก็คงจะหมดแล้วแหละขายหมดเลยเดี๋ยวเอาไม้รุ่นใหม่มานะครับไม้เหมาสิบแปดต้นพัน ค่าส่งแปดสิบบาทก็ยังมีนะครับก็ มีอีกประมาณ สองสามร้อย ต้นเนาะเดี๋ยวก็มีไม้ใหม่มานะครับไม้กระถาง ปี๊บหนึ่งนะครับปี๊บหนึ่งก็ชุดชุดสี่เหลี่ยมกับชุด อะไรวงกลมก็ยังอยู่นะครับ อ่าแล้วก็ไม้ไซส์ครึ่งปี๊บก็ชุด X ชุด Y ชุด Z ก็ไปดูในในคลิปเลยครับยังอยู่ใหญ่ๆเลยสวยๆใหญ่ๆเมื่อคืนดูคลิปได้เลยครับไม้ไซส์สิบสี่นิ้วก็ยังมีอีกกี่ต้นไม่รู้ดูในคลิปได้เลยครับใหญ่จริงของจริงสวยจริงนะครับใครจะเอาอะไรดูในคลิปได้เลยดูในคลิปเมื่อเมื่อคืนที่ผมถอนไม้ขึ้นมาจะส่งลูกค้านั่นน่ะ เห็นเห็นเลย นะครับแล้วก็มีไม้อีกหลายอย่างนะครับก็วันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับ ก็อยู่กับธรรมชาติก็เงียบๆมีเพลงฟังเบาๆไปแล้วก็เดี๋ยวจะทำตอลีลาสักสองสามต้นนะครับแล้วก็ อ้อมีเดี๋ยวนะไหนมีไม้ผมถอนขึ้นมาจากบ้านต้นหนึ่ง ไหนอะผมไปวางไว้ไหนละอ๋อนี่นี่นี่แหมผมเอามาวางไว้ตรงนี้แล้วผมก็เพลิน เป็นฝาแฝดนะแฝดอินจันเลย แฝดธรรมชาตินะไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แฝดแบบเอามาทำเองนี่แฝดธรรมชาตินะครับ เกิดมาจากเพาะเม็ดมาก็แฝดเลยเนี่ยนะแฝดธรรมชาตินะ เสียบ อะไรนะเสียบชมพูทรัพย์เจริญใช่ไหมน่าจะใช่เสียบชมพูทรัพย์เจริญสองข้าง เป็นอินจันอย่างนี้เลยนะกอดรัดกันด้วยรักกันมากด้วยนะครับ สวยมาก เป็นแฝดนะเป็นแฝด ก็เป็นไม้ไม้ เฮงๆแล้วกันเป็นไม้เฮงๆใครไปเลี้ยงแล้วก็จะได้ รักกันนะครับแล้วก็ เอาไปวางหน้าบ้านมีความแปลกมีความมีสกุลลุนชาติมีความมีเป็นสง่าราศีอ่าเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่แบบอ่าเนี่ย นะ กอดกันอย่างนี้เลยนะอันนี้คือแฝดอินจันเลยเนี่ย นะครับติดกันอย่างนี้เลยนะครับ ก็ใช้เขาเรียกอะไรนะใช้ โอ้ใช้รากแก้วอันเดียวกันนี่นะมีรากแก้วเส้นเดียวกัน ใช่ไหมใช้หัวใจอันเดียวกันมีรากแก้วเส้นเดียวกันแล้วขึ้นมาแยก นะครับ ใครจะรับต้นนี้ก็เสียบเรียบร้อยพร้อมให้ดอกนะครับผมถอนมาจากบ้านนี่เปียกๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวจะมาทำใส่กระถางใหญ่ที่นี่มันอยู่ในกระถาง จานสิบสี่นิ้วอยู่ในกระถางจานสิบสี่นิ้วนะครับเดี๋ยวจะเอามาขึ้นใส่กระถางครึ่งปิ๊บ นะครับใครจะรับต้นนี้ขอ สามพัน นะครับ สามพัน ขอค่าส่งหนึ่งร้อยนะครับท่านใดสนใจก็ทักทายมาแล้วกันวันนี้ก็มีสัพเพเหระอย่างเงี้ยครับ ของผมมันเคยมีสาระเหรอ <laughs> ผมขายต้นไม้เคยมีสาระด้วยไม่มีผมมีแต่สัพเพเหระแล้วมีเกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะครับมีเรื่องเล่านู่นนี่นั่นสนุกสนานไป นะครับสำหรับวันนี้ก็รักกันห่วงใยกันดูแลกันนะครับซื่อสัตย์และจริงใจต่อกันนะครับการค้าที่ดีที่สุดก็คือการค้าที่ซื่อสัตย์และจริงใจนะครับ แล้วก็ความกตัญญูรู้คุณคนนั้นจะทำให้คุณนั้นเจริญรุ่งเรืองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะครับทำกิจการนานๆก็จะประสบความสำเร็จอย่างไม่ยากนะครับเจออุปสรรคก็จะผ่านพ้นไปได้อย่างไม่ยากเย็นนะครับ เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ธรรมชาติและก็พระเจ้าดูจะดูแลช่วยเหลือบุคคลแบบ คนที่ไม่ลืมคุณคน คนที่กตัญญูรู้คุณคนนะครับไม่ใช่เฉพาะต่อบิดามารดานะก็ ใครที่ ใครที่ดีกับเราใครที่คอยช่วยเหลือเราในวันที่เราลำบากคนนั้นแหละครับมีบุญคุณกับเราก็ให้ดีกับเขาก็ให้ ให้ให้ความช่วยเหลือเขาในวันที่เขาลำบากนะครับอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมคนเหล่านั้นแล้วก็อย่าลืมอย่าลืมตอบแทนบุญคุณอย่ามองว่าเขาเขาช่วยเราเขาโง่เองเขาอะไรเองไม่ใช่นะครับเพราะเขาเห็นคุณค่าในตัวเรา เพราะเขา ไม่อยากให้เราลำบากนะครับ ก็ใครที่ลืมคุณคนอ่ะใครที่ลืมบุญคุณคนใครที่มองคนที่ให้การช่วยเหลือเราว่าโง่ว่าอะไรเงี้ย ไม่เจริญครอบครัวญาติพี่น้องลูกหลานก็จะ ลำบากลำบาก ตกระกำลำบากระส่ำระสาย มีอะไรต่อมีอะไรที่ต้องชดใช้แบบโอ้โห มันเป็นสิ่งที่ ไม่คุ้มอ่ะไม่คุ้ม สำหรับวันนี้ก็มีมานำเสนอเท่านี้ครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ